มื้อนี้มาเจอเห็ดนี่จ้าพี่น้อง ขับรถมานี่ค่ะ กำลังกลับบ้าน ขวัญก็ขับมา เบิ่ง จอดรถไว้พุ่นค่ะ แล้วก็แล่นกลับมาค่ะพี่น้อง มาเจอเห็ดนี่จ้า เห็ดนี่ขวัญเคยเก็บประจำเลยจ้า อยู่ตอนที่อยู่ในเมืองเนาะ มันสิออกตามหญ้าค่ะพี่น้อง เบิ่ง แกงแซ่บนะพี่น้อง มันเห็ดฟางค่ะ เห็ดอันนี้ เบิ่ง สิได้พอแกงอยู่ได้นี่ พอขับคนมาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย ขับรถผ่านหน้า เลี้ยวหาแต่แนวเก็บเบิ่ง เนี่ย อีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้จ้า อุ๊บ นี่ เบิ่ง แหน่ เห็นบ่ มีอีกหม่องหนึ่งตรงนี้ มันกำลังออกตรงนี้จ้ะ ก็แปลกคือกันว่ามันจะออกข้างถนนเลยจังไหนนี่ นี่เบิ่ง ปกติเห็ดอันนี้มันจะออกนำท่งหญ้าจ้ะพี่น้อง เบิ่ง นะ โอ้ย เจอเห็ด ยังคิดถึงว่าอยากเก็บอยู่แล้วพี่น้อง ตอนข้อยอยู่ในเมืองนะ เวลาไปเดินนำทุ่งหญ้าสินะ มันสิออกเยอะจ้ะ ก็เลยว่า โอ้ย คิดอยากเก็บเห็ด โอ้ย เอาไว้มาค่อยมาเก็บใหม่ได้บ่นี่พี่น้องเนาะ มันยังอุจุอยู่นี่ เดี๋ยวมันสิออกอีกแล้วเนี่ย ถ้าเคยออกแล้วมันก็สิออกอีกจ้า เบิ่ง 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 มีอีกบ่ โอ้ย ก็คิดอยู่ว่าอยากเก็บเห็ดอันนี้อีกนะพี่น้อง เทวดาเห็ดเพิ่นส่งเห็ดมาให้ข้อยเก็บอีกแล้วจ้า เบิ่ง ข้างทางนี่ละจ้า เบิ่ง ได้ส่ำนี้ พอแกงเอาเจาะอยู่จ้า เบิ่ง โอ้ย หมาน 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 <laughs> บ่มีแนวใส่นะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา สิกำไปจังไดแล้วเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> ข้อยก็สิกำจังซี่แหละเนาะ เบิ่ง มือหนึ่งก็ถือกล้องค่ะ มือหนึ่งก็สิกำ <laughs> ค่ะพี่น้อง คนมาเก็บเห็ด เทวดาเห็ดเพิ่นก็ส่งเห็ดมาให้เก็บจ้ะ <laughs> บ่มีแนวใส่ กำยุ่มๆอีกนะ มันสิเกิดอีกอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้ามาเก็บอีก ดอกตุ่มๆมันก็เยอะอยู่ค่ะ ได้พอแกงเลยจ้า เบิ่ง อันนี้เห็ด อันนี้มันเห็ดฟางเลยนะจ้าพี่น้อง หวานค่ะ ขวัญเอิ้นเห็ดขายาว <laughs> เห็ดขายาว โอเค มา เอาไปเก็บในรถละค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ มาเก็บเห็ด เลิกงานมาก็ได้เก็บเห็ดค่ะ เบิ่ง <laughs> มาเจอแจ็คพอตอีกแล้วจ้า มื้อนี้เห็ดมันเกิดอยู่ถนนนี่พี่น้อง ถนนเพิ่นเพิ่งเฮ็ดใหม่เนาะ เบิ่ง เนี่ย พุ่มนี่ อยู่นี่อีกอะ เป็นภูๆอยู่จ้า เนี่ย ทางจอดรถของก็จอดไปตรงนั้นเนาะ โอ้ มาเก็บกันพี่น้อง บ่มีแนวใส่นะ เอาเข้าไป บ่มีแนวใส่นะ <laughs> เบิ่ง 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 มันดันถนน มันดันไอ้พุ่นมาได้นี่ เบิ่ง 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 เห็ดนี่มันก็แข็งแรงเนาะพี่น้องเบิ่ง แข็ง โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เก็บ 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 เก็บค่ะ เก็บ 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 เบิ่ง มันก็ดัน เบิ่ง ดันไอ้ถนน เบิ่งติล่ะ เบิ่ง ดันออกมาเลยเบิ่ง <laughs> โอ้ย คักแน่ คักแน่ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ได้แกงบักใหญ่แน่นี่ แกงหลายเติบอยู่ค่ะพี่น้อง ถนนนี่มันเป็นถนนเขาเฮ็ดใหม่พี่น้อง สงสัยมันมานำดินที่เขาเอามาถมนะจ๊ะ เบิ่ง เบิ่งติล่ะ เต็ม เต็มผู้ลู่เลยพี่น้อง <laughs> เต็มผู้ลู่ ไอ้ที่เกิดใหม่ก็กำลังจะมีอยู่คือกันเบิ่ง มันกำลังพุกุพุจุพุจุขึ้นมานี่เบิ่ง ตรงนี้จ้ะ มันกำลังขึ้นมานี่ กำลังแตกมานี่ เบิ่ง เบิ่ง เนี่ย เนี่ย เบิ่ง กำลังแตกออกมานี่ เบิ่ง มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะ มันสิออกมาใหม่อยู่นะพี่น้อง เบิ่ง นี่ มันดันถนนออกมาได้พี่น้อง มื้ออื่นมาเก็บใหม่เบิ่ง ซ้ำนี่ได้แกงหนึ่งแล้วเนี่ยพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ได้เก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ หมานอีกแล้ว ได้แกงหนึ่งพอดี <laughs> หัวหยองแฮง